มื้อนี้สิพากันแกงหน่อไม้สดๆน้ำฮ้อนๆกินยามตอนเที่ยงจ้าทุกคน ได้หน่อไม้สดมาแต่กอหญิงเอ้ย ลุงหนอมบอกให้ไปตัดเอาโลดอยู่กอพุ้น ก็เลยให้อีพ่อไปตัดมาสองหน่อ หน่อบักใหญ่ค่ะ สิมาแกง ตอนแรกว่าสิแกงหม้อน้อยๆนี่หญิง ใส่เครื่องไปใส่เครื่องมา แนวแกงหน่อไม้เนาะจ้ะทุกคน มันต้องใส่ผักใส่เครื่องหลายๆ มันจั่งสิแซ่บ มื้อนี้ก็ฝนบ่ตกหญิงเอ้ย ตื่นมาฮ้อนฮ้อนเบิ่งโลด ฉันจนได้เอาพัดลมมาตั้งอยู่ทางหน้าบ้านเนาะจ้ะ เพราะว่ามันฮ้อนแฮงแม่หญิง แฮงเฮือนฉันเป็นสังกะสีเนาะ ฮ้อนเอาอีหลี ตอนแรกอีแม่ท้วงอีพ่อว่าเป็นหยังคือตัดมาหน่อยแท้หน่อไม้ ย้านมันบ่พอกิน เบิ่งแม่หญิง สองหน่อนี่ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้ะ ระหว่างที่ฉันปอกหน่อไม้อยู่นี่ พ่อฉันก็ไปคั้นยานางถ่าเด้หญิงเอ้ย ทีมซัพพอร์ตของครอบครัวฉัน รู้ว่าลูกเต้าสิถ่ายคลิปนี่ พ่อแม่ฉันเฮ็ดนำดีดี ตั้งแต่รู้ว่าฉันได้เงินนี่ <laughs> โพดโพหมากโมหมากแตง แต่กี้หาเว้าให้เฮาเด้หญิงเอ้ย ถ่ายผีบ้าผีบอไปเพิ่นว่าหั้นนะ มีดบ่ค่อยเข้าหญิง มาบ้านเทื่อใดต้องได้ซื้อมีดใหม่ตลอด ฉันก็เลยใส่มีดสองคมเนาะค่ะ อันนี้แหละหญิงวิถีชีวิตบ้านๆ อุ้ยหนูเพิ่นมาเล่นนำอยู่เฮือนเนาะ มาเล่นนำอีพ่อสิชวนกันไปตึกฮงตึกแหพุ้นแหละหญิง รู้ว่าฉันสิแกงหน่อไม้ ลาวบอกว่าไปเก็บเอาแม่ยอดหมากบวบอยู่เฮือนกูหั่นหลายหลาย ลาวว่า ก็เลยให้อีพ่อไปเก็บจ้ะ จักเอาหมากฮุ่งสดมา เอาอีหยังมา หมากเผ็ดหลอกเผ็ดหลอ เก็บมาใส่มากินมาจุ่มมาซุมกันเนาะค่ะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮา สิแกงหน่อไม้กินจุ่มกินซุมกัน ผู้นั้นเอาอันนี้มา ผู้นี้มีอันนั้น ผู้นั้นมีอันนี้ จั่งซี้นะหญิง อบอุ่นไปอีกแบบเด้อค่ะ วิถีชนบทแบบบ้านๆก็ได้ ยอดบักบวบก็อ่อนๆงามๆเลย เบิ่งแม่หญิงไปเก็บเอานำฮั้วลาว มันขึ้นหลายหลายลาวว่า มันเป็นหน่วยหมดแล้ว อันนี้ยอดอ่อนมันเด็ดมากินโลด ถ้าแม่นอยู่กรุงเทพฯเนาะหญิง ซื้อเพิ่นก็ 10-20 บาทพุ้นเด้อจ้ะ แกงหน่อไม้หม้อหนึ่ง 500 600 พุ้นเด้หญิง บ่แม่นว่าฉันปากเป็นอีหลีหญิง ซื้อผักซื้อหญ้าซื้อเครื่องมาใส่หั่น อันนี้อยู่บ้านเฮาบ่ต้องเสียเงินจักบาทเลยจ้ะทุกคน เสียเงินซื้อแต่เห็ดเนาะค่ะ อันนี้น้ำยานางก็สิเป็นน้ำยานางอยู่กกหลังบ้านฉันหญิงเอ้ย เครือยานางฉันเครือบักใหญ่ พ่อฉันเอามาคั้นเหนียวๆให้เลยเนาะค่ะ หน่อไม้ก็ต้มเรียบร้อยแล้ว มาข้าวเบือแป๊บเดียวก็ได้แกงแล้วค่ะ มื้อนี้ฉันสิแกงหน่อไม้ถ่าหญิงอีทจ้ะทุกคน นัดกันกับนางตั้งแต่อยู่กรุงเทพฯพุ้น นางก็ขับรถมาแต่อุดรพุ้นเด้หญิง มาลัดฉัน เพราะว่าฉันมาส่งมีนาเนาะจ้ะ มาส่งหลาน หลานเปิดเทอมแล้วหญิง ก็เลยพาหลานนั่งเครื่องมาเนาะค่ะ ก็มีเอฟซีมาคอมเมนต์ถาม คลิปเจ้านี่ลงปัจจุบันหรือยัง อันนี้ปัจจุบันแล้วจ้า โพดโพหมากโมหมากแตง ลงคลิปสับไปสับมาจนเอฟซีงงจักหน่อยเพิ่นก็ด่า <laughs> โพดโพฉัน เอาฮอดใส่แล้วบัดนี้แกงหน่อไม้เฮา แกงหน่อไม้มื้อนี้ใส่ผักหญ้าคาขิงหลายอย่างแฮงเด้หญิง ผักหยังแต่ว่าติ ตอนแรกหั่นใส่ผักยอดหมากบวบไปแม่นบ่ รอบที่สองก็ใส่ดอกหมากอึ บัดทีนี้รอบที่สามใส่ผักกะแยะ บ่ได้ใส่ผักเน่า เพราะว่าหญิงอีทเพิ่นบ่กินผักเน่าเนาะจ้ะ แม่ชายพี่หั่นน่ะหญิง นัดกันมาแต่อุดรพุ้นที่มาเจอกันอยู่นี่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายไว้ตอนอยู่บ้านเนาะจ้ะทุกคน มาพ้อมาพบปะกันนี่ขาดบ่ได้เด้หญิง แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง มื้อนี้เป็นมื้อเลขออก ก็เลยพากันกินจุ่มกินซุม มีการชุมนุมกันคนหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ มาโสเหล่ซื้อเลขกัน <laughs> ว่าสิพากันซื้อตัวใดจั่งซี้นะ หญิงสิหมานบ่เนาะ เนาะมื้อแลงนี่ <laughs> พี่น้องเอฟซีก็สิสงสัย เอ้า ตอนปอกหน่อไม้คือใส่เสื้อสีหนึ่ง ตอนนั่งกินแกงหน่อไม้คือเสื้ออีกสีหนึ่ง มันฮ้อนหญิง ฉันก็เลยรอบ่ไหว ฉันก็เลยไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วๆ จั่งได้มาแกงหน่อไม้ ตอนปอกหน่อไม้หั่นฮ้อนฮ้อนหญิงเอ้ย บรรยากาศว่าแม่นสิ 40 องศานี่แหละ อยู่บ้านฉัน เฮือนฉันแฮ่งเป็นสังกะสี แดดอ้าวลงมาได้เอาพัดลมใหญ่ออกมาเปิดหญิงเอ้ย โพดโพหมากโมหมากแตง บรรยากาศอยู่บ้านเฮาฮ้อนฮ้อน ฉันถึงเว้าไงว่าบ้านฉันปีนี้แล้งแล้ง ตอนฉันไปนะฝนบ่ค่อยตกปานใด หรือมันทันได้ฮอดหน้าฝนบ่จ้ะทุกคน นาฉันก็จนบ่ได้ดำปีนี้ แม่ฉันผายเอาหมดเลย หมดท่งเลย บ่ได้ดำเนาะจ้ะ เพราะว่ามันแล้งนี่แหละจ้า พันคือเห็นพี่น้องเอฟซีคอมเมนต์มาจากจังหวัดใดฉันก็ลืม ว่าปีนี้ฝนดีดีทางบ้านเพิ่นพะนะ คือบ่มาตกทางบ้านฉันแน่ยังว่า บรรยากาศทางพี่น้องเอฟซีเป็นจังใด คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อ ฝนตกดีหรือแล้งคือฉันบ่ปีนี้ กินไปโสเหล่เรื่องเลขเรื่องเบอร์กันไปหญิงเอ้ย จักสิถืกเลขอยู่บ่น้อมื้อนี้ ขอให้โชคหมานกันทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ไปแล้วหญิง ช่วงสายๆอย่าลืมติดตามเด้อ ฉันสิมีแคมเปญภาพถ่ายได้ตังค์กับปลาร้าของครูนง สิมาแจกโบนอกโบนัสลูกค้านะคะ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้เงิน มื้อนี้ไปแล้วหญิง มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำแหน่ ถ่ายภาพบรรยากาศบ้านๆมาให้พี่น้องเอฟซีรับชมเนาะค่ะ ไปแล้ว สวัสดีจ้า